สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตยาวชาแนลนะคะ พี่น้อง วันนี้นี่หลุยโทรมาไปกินข้าวว่าจันคือที่บ้านได้เฮียนไม่อยากกินนะเขาวเฮียนแต่ของมาม่าผียัง
อ่า ไม่บ้าบ่
เออ
ได้ถุงอะไรคะอันนี้
หนูวันนี้นะคะ เราได้ของขวัญวันเกิดไปให้นี่ลุยสื่อตั้งแต่จักตั้งแต่เขามาจากกรุงเทพเนาะ
แม่นครับ
วันเกิดกับบ่ได้เอาให้จักอย่างอีหยังอันนั้นนี่
อยากขึ้นบ้านใหม่แล้วยากเมียขอน
เออ งานขึ้นบ้านใหม่เมื่อต่อมากับไปงานเมื่อต่อมากันปิดฤดูกาลมาเมื่อวานกันคำจังพ่อน่ะกันกันเล่ากับไปบานบาค่ะเมื่อนี้ก็เลยสิดาวไปให้เพราะว่า
ดูจะไปงานวันเกิด
มื้ออื่นถ้ามีเพิ่นสิไปกรุงเทพ
น้องซันครับ
ไปวันเกิดบอสแพรวกับน้องซันนะคะเพิ่นจัดร่วมกัน
เอาบ่
บรรยากาศดีๆ
เพื่อนวันเกิดเธอตัวเดียวเลยเนี่ย
แล้ววันวันที่สองบ่แม่นบ่วันเกิดเนาะเรื่องอะไรเนี่ย
สองกันยาเด่นพระพระเอกซัน
กรกฎาแล้วล่ะมื้อนี้เดือนนี้
แล้วก็สองกันเออสองอันกรกฎาลืมสองกันยากันเออ
บ่ บ่รู้ว่ะ
มันเกิดน้องซันสองกรกฎา
แกงเดือดหอม หอมคักหอมแน่แต่ว่าล่าสุดมีคนแอบแกะคุณแม่เพิ่นว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่เพิ่นไปแกะขวดครับ
ใช่ตอมปะ
เออเงียบก็ว่าคนไปไสเบิด
อากาศนะครับ
กินข้าวกับหยัง
คุณยายกินข้าว
เอาใส่นี่ด้วยโอ้ยแล้วกินสวยที่นี่ล่ะ
แฟนเล่ากัน
แล้วไปใช่ป่ะ
นักแกะเซล
โอ้แล้วไปของน้ำผู้ใดเอารถไปพี่พ่อพี่เกิดเหตุ
อืม
ได้ยังกิน
อืมข้าว
ออมนก
อืมให้ออมนกปลอดภัย
มาเตียงเข้าไปว่าจะกินเพื่อนแล้วกลับมาคือเจ๊หญิงไม่ใส่สัน
ป้าลองนั่นก็ให้หมอ
โอ้หมอนะพี่หมอน
อืม
เป็นหอบหมอน่าไปตรวจ เดี๋ยวรอนี่เลยก่อนนี่เลยเข้าห้องน้ำหวานมากแล้วใส่สุดสวยจะได้เห็นตายทำไมหนูสวยจังเลยคะ
น้อง สาวตุ๊กตาลมลุก
หนูจะไปไหนล่ะลูก
เป็นตวน
จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ จะไปไหน ไปเที่ยวไหนทำไมไม่ชวน
ไปเที่ยว
ชวนป้ายาวด้วย จะไปไหน
อ่ะอันนี้อันนี้ใครคะนี่อันนี้
หนูไปเที่ยวกรุงเทพเหรอสวัสดีค่ะก่อน
อันนี้ใครคะ อันนี้ใคร
สวัสดีค่ะ FC ก่อนหันหน้าไปฝั่งนี้ สวัสดีค่ะเบิ้ง
สวัสดีค่ะ อันนี้ใครคะนี่ ยันมา
ป้าเยาชอบอะไรป้าเยาชอบอะไร
ป้ายาวชอบอะไร
ป้าเยาชอบอะไร
ชอบอะไร
ลืมแล้ว
ชอบอะไร ฮะป้ายาวชอบอะไรบอกให้ใจเป็นมาสั่งหาไงหือจะไปเที่ยวสมอ
เย็นจอยจอย
โอ้หอนเดี๋ยวด้วยนี่ไปขอทางในปั๊มหัน
สร้างแล้วว่างนานจ้ะ
อุ่มซุ่มค่ะละเอียดละ
อืม ขั้นขั้นเขียวขั้นขั้นขั้นเขียว
โอ๊ยเอ้าของขวัญวันเกิดบ่ให้ยายเกียซื้อมาแต่บุญจนยายต้อมไปลากแกเบิ่งยายต้อมว่าอัน
วะ ขอบคุณค่ะ
สีสี
จักสื่อให้มาให้ยัง
ซื้อไม่ใส่ใส่ได้บ่
ใส่ได้กันยังมา
ได้บ่ได้ก็เดี๋ยวไปน้ำรถตัวมึง
โอ้ได้อยู่ดอก
ขอบคุณค่ะ
ข้างในอีกสีได้ข้างในใส่
เสื้อสิใส่ได้บ่เด้อ
อันนี้ยังนี่
ได้บ่นะ ได้อยู่ดอกมั้ง
เสื้อ ยายต้อมลากแกวานของขวัญขึ้นบ้านใหม่บ่เอาสัตว์ไปแกะปวดปวดปวดอยู่
เออ สวย
เสื้อค่ะ
เสื้อค่ะ
อะไรคะอันนี้ใครคะเนี่ยอันนี้ใครคะเนี่ยนี่นี่ใคร
ใคร
โอ้ยสุดยอด
ลุงโอ๊ต
ขอบคุณค่ะได้
XL ได้บ่ ได้เนาะ
ไหนเนาะนี่
ได้เนาะ
นี่สีคือเหล้านี่เสียเหล้านี่นี่
ใส่ใส่เอ็มใส่ L หนึ่ง
และอันซื้อเสียขาว่าไม่ใส่ขึ้นบ้านใหม่เรียนจดมาขึ้นบ้านใหม่แล้วจัง
ก็ได้ไปเที่ยวพอดีละใช่ไปเที่ยวพอดี
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 อะไรกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเสียงไงให้แต่เย็นนี้
โอ้โห
ไปด้วยหน่อยสิไปเที่ยวหน่อยไปด้วยได้ไหม
ไปไหมให้ป้ายาวไปไหม
ไปด้วยได้ไหม ไปด้วยได้ไหม
ป้ายาวไปไหม
ได้ไหมเอ้านี่ไงแม่แป้งอ่ะ
เปลี่ยนไปไหน
เอ้านี่ไงพ่อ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 ก็ขับรถไง
พ่อพ่อ นั่นพ่อเสียเป็น
หนูจะไปเที่ยวไหนนะ จะไปกรุงเทพเหรอ จะไปเป็นสาวกรุงเทพเหรอ
วันเกิดป้าแพลว
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปอะไร
เอามาเลยผมมาเลย
ยุ้มตาจะพ้องสมบอก
จากแดดฮ้อน
ยุ้มดังจะพ้องบอกอีมันคนอีหยังคนอีหยังคนอีหยังคนไม่ฟังเลย
อันนี้ก็เถียงกันนี่นี่เบอร์เอลเบอร์เอลอยู่นี่เป็นหยังนุ่มเราใหญ่ก็ใส่เอลตัวเพิ่น
ถ้าว่าเบอร์มันสิ
เบอร์เอลมันได้อยู่นะแต่ว่านุ่มเรามันใหญ่มันมันสิ
เบอร์ L พอดี
เออ
เสิร์นตั้งนานนะ
ไปวนว่ามันเรานมใหญ่เด้
XL ใหญ่อยู่มันต่างหลัง
เรานมใหญ่เด้เราจะใช่กว่าเรามันมันมันหอนไปหนู
เอา
ใหญ่ได้ใต้
วันนี้พลนะครับเป็น
ใต้ไม่ใต้
ต้านะครับจาก SP Band นะฮะ
อะไรคะ
ไทยเดย์มาเนาะต้า SP Band นี่เนาะคนนี้เป็นคนดัง <laughs> ไทยเดย์มาเนาะ
เอาอะไรคะ
เอ๊ะพี่ต้าครับขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมพี่ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมโอ้ย
อย่าลืมซื้อขนมมาฝากป้ายาวด้วยนะคะ โอเคไหม
พาสิพากันไปเที่ยวต่อเลยบ่เนาะไปเที่ยวไปเที่ยวต่อเลยนะครับ ผมจะไปงานวันเกิดน้องซันนะครับ ผมก็ไปต่อเลยนะครับ
หอมหน่อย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 หอมแก้มป้ายาวหน่อย
บ๊ายบายป้ายาวหน่อยเร็ว
นี่ทางนี้ด้วย
บ๊ายบายเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ย่านบ่ได้ไปหรือยัง
เออปีนขึ้นนี่
ย่อมย่านเมื่อไหร่ไป
บ๊ายบาย
บายบายทุกคนเร็วบายบายทุกคนเลยค่ะบายบายค่ะ
กูมานั่งข้างหลังกับยุ้ยไหม
นั่งนั่งหลังไหมคะ
นี่มานั่งบ่อนี้สบาย
มันมีเบาะอยู่
นี่ไงข้างหลังนี่ไหม
มานั่ง นั่งบ่อนี้สบาย
ฮอสซี่ไปไหนคะฮอสซี่ดมอะไรคะฮอสซี่ดมกี่เอาแป้งเอานี่ไหมนะเลยคนใจไม่คนใจไม่ใช่ตอนนั้น
โอ้ยอยากจะไม่ได้คืนเอ้าเอาเอา
เอา คุณปีนขึ้นค่ะ
ปีนไป อยากจะไม่ได้คืนได้ยังไง
ขาใหญ่ๆคือคือว่านั่น
พูดนาบ้างนาบ้างนา
โอ้ย
อยากจะไปเที่ยวบ่
ไปเที่ยวจ้าบอก
หนูจะไปเที่ยวเหรอเที่ยวให้สนุกนะคะ
บอกง่ายเลยไหมไปเที่ยวจ้าบอก
สนุกนะคะ
สาวเสียงไง
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เอาคือเป็นจังสัตว์
บรรยากาศพี่น้องว้ายเอาอะไรนะ เอาคือ
อ๋ออะไรนะลูก
เอาคือเป็นยังสั่นไหนมาใส่อีก
ใครพาพูดอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
อยู่พอข้างนอกไปเดินทางไปงานวันเกิด
ของกู
น้องซันนะครับ วันที่สองกันยาครับผมน้องต้าสาธุน้องครับพี่น้องต้าเอพีแบนนะฮะ
เจ้าก็ไม่
นะครับ
เอานางของยังวันตัวบ่
นั่งไหมนั่งกันเดิน
นั่งนะแป๊ะ
บ๊ายบาย
ยกท้องเบอร์หรือเปล่า
บ๊ายบาย
ปลอดภัย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อยลูก
อ่า
เด้อ
บ๊ายบายก่อนหา
เออส่งจุบส่งจุบส่งจุบ
หางูความ
อ่ะอ่ะหมู
พากันตุ๊กตาวะ
โอเคจ้า โอเคครับผมพี่น้องครับ
กินข้าวไป